ผมเป็นคนกรุงเทพแต่เกิดที่ไชน่าทาวน์เยาวราช อยู่กรุงเทพมาตลอดใช้ชีวิตกรุงเทพมาตลอด แล้วมองเห็นความเจริญเติบโตของกรุงเทพมาโดยตลอด กรุงเทพมีความหลากหลาย ความหลากหลายของกรุงเทพเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเปรียบเสมือนกรุงเทพเนี่ยเป็นสลัดชามใหญ่ คุณเข้าใจว่าคำว่ารสชาติไหม คุณคงไม่อยากจะได้รสชาติของอาหารที่จืดอย่างเดียวจนเป็นแกงจืดคุณไม่อยากได้รสชาติที่เผ็ดอย่างเดียวแต่กรุงเทพมีให้คุณทุกอย่างครบรสทุกชาติมีทั้งเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มครบทุกรสชาติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชอรี่ค่ะ พิงกี้ค่ะ
ลูกเต๋าค่ะ
บีมค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ใครรู้จักบ้างที่ไหนเอ่ย
พัดพงกระจาย
สวัสดีค่ะนัทค่ะบางกอกทูไนท์วันนี้จะพาทุกๆคนไปเที่ยว สนามหลวงค่ะ
รสชาติที่ผมได้รับตลอดของกรุงเทพก็คือผมต้องดิ้นรน วันใดวันหนึ่งที่ผมไม่อยากดิ้นรนผมจะไม่อยู่กรุงเทพแต่ทันทีสำหรับตัวผมนะ สำหรับตัวผมนั้นความดิ้นรนเนี่ยทำให้ผมต้องอยู่ในกรุงเทพเพราะกรุงเทพสอนให้ผมต้องเดินเร็วกว่าปกติ
ให้หัดเว้าคำตลาด มีเงิน8 บาทไปหาซื้อเขียด ถ้ายังว่าบ่ขี้เดียดยังลองกินเขียดแกงใส่ผักกาดที่เพิ่นเว้าซื้อต่อกันมาสัจจะไมตรีความฮักที่ประจักษ์กับพัดสัญญา
กรุงเทพสอนให้ผมต้องดิ้นรนให้ผมต้องต่อสู้ให้ผมต้องขวนขวายให้ผมไม่หยุดนิ่ง นี่คือรสชาติของชีวิตที่ผมต้องการวันใดวันหนึ่งถ้าผมไม่ต้องการรสชาติชีวิตแบบนี้แล้วผมพอแล้วผมก็ไม่อยู่กรุงเทพหรอกครับเพราะว่ากรุงเทพสอนผมให้ผมเพียงพอแล้วผมก็จะไปหาชีวิตที่สบายไปบ้านนอก
วันนั้นผมก็บังคิดว่าเนี่ย คือแฟชั่นใหม่ cyberpunk มันชอบเลยที่แบบว่าหลุดโลกอยู่แล้วอะแต่งตัวแบบนี้มันดีผมว่า เพราะว่าคนเราส่วนมาก มองที่การแต่งตัวนะแต่ผมไม่ได้คิดอะไร ผมคิดว่าถ้าผมทำดีแล้วก็ ผมไม่ได้คอร์รัปชันบ้านคอร์รัปชันเมืองก็โอเคละแต่งตัวไงใครจะว่าไงผมก็ไม่สนใจหรอก ขอให้ข้างในผมดีก็พอแล้ว
เสน่ห์ของกรุงเทพอยู่ที่ความหลากหลายนี่แหละครับอยู่ที่รสชาติของชีวิตที่เราจะสรรหาได้อยู่เสมอ เราไปที่เมืองอื่นเราอาจจะเจอว่ามีรสชาติเดียวไปทะเลอาจจะมีความเค็ม เราอาจจะไม่ได้รสชาติอย่างอื่นแต่กรุงเทพนั้นให้คุณได้ทุกอย่างเท่าที่คุณอยากได้ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกรุงเทพ คุณต้องชม ก็ขอเชิญชมได้เลยครับ
ผมจร ร้อนแรมจากลุ่มน้ำมูล ทิ้งถิ่นดอกคูณเพราะความรู้น้อยต่ำต้อยเพียงดิน เอาเสียงสวรรค์ งสร้างสรรค์ด้านศิลปินเป็นนักร้องลูกทุ่งพลัดถิ่น หากินอยู่กับเสียงเพลง
หนูเกิดที่พิจิตรค่ะ คือเรียนกลางวันใช่ไหมคะ แล้วก็เหลือเวลาว่างแค่เฉพาะกลางคืน ก็เลยคิดจะหางานกลางคืนทำ แต่ว่าลองไปทำ เชียร์เบียร์ไปเป็นเด็กนั่งดิ้งอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ตัวเราอะค่ะ แล้ว ร้องเพลงเป็นอยู่แล้วก็เลยมาร้องที่คาเฟ่ แต่ว่ามีคนแนะนำมานะ โอเค กรุงเทพเจริญ มีอะไรที่สะดวกสบายเยอะแยะ แต่อยู่กรุงเทพต้องใช้ความอดทนอะ คืออยู่บ้านเรายังไงก็ได้ใช่ไหม วันไหนมีก็กิน ไม่มีก็ไม่กิน แต่อยู่กรุงเทพก็คือมีเงิน100 เดียวอย่างเงี้ยมันก็แทบจะไม่มีความหมายอะไร
ไม่มีใครช่วย เหลือตัวเองได้ นอกจากตัวเอง เรื่องตังสำคัญที่สุดกรุงเทพเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเราบอกให้เสมอว่า กรุงเทพมันไม่ใช่บ้านเราที่ไปขอน้ำเขากินได้ มันต้อง พึ่งตัวเองให้มากที่สุด ถ้ามีเพื่อนฝูงเนี่ย มันอยู่ไม่ได้ ถ้าสมมติว่าบ้านนอกเราถ้าเปรียบเทียบกับบ้านนอกกรุงเทพเนี่ย ไปขอน้ำเขากินไม่ได้นะต้องซื้อทุกอย่างพอตื่นมาต้องหายใจปุ๊บหายใจ ต้องจ่ายตังค์
แรกๆหนูไม่ใช่คนแบบนี้นะ หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย หนูเป็นเด็กบ้านนอกซื่อๆ แบบไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลย พอเข้ามาอยู่ในกรุงเทพปีแรกเนี่ย รู้สึกแบบตัวเองเข้ากับคนอื่นไม่ได้ เราเป็นเด็กบ้านนอกที่แบบ หัวโบราณอะ แล้วพอมาอยู่กรุงเทพมันก็ทำให้ แก่งขึ้นนะ ทำให้รู้อะไรมากขึ้น ทำให้รู้นิสัยคน ทำให้รู้ อะไรที่เรายังไม่รู้อีกเยอะแยะมากมาย สังคมที่มันกว้างขึ้น แต่ก็สอนให้เรา แข็งขึ้นนะ แข็งขึ้น
ตัวเชอรี่เป็นคนลำปางค่ะสาวเหนือเจ้า อยากจะเป็นผู้หญิง อยากทำศัลยกรรมอยากทุกอย่างให้เหมือนผู้หญิงก็เข้ามาก็คือเข้ามาครั้งแรกเลยคือมาเป็นนางโชว์ คาบาเล่โชว์เงินน้อยแล้วแหละไม่พอที่จะทำศัลยกรรมแปลงเพศให้เป็นผู้หญิง ก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาเป็น สาวเต้นอาโกโก้ นางฟ้าตกสวรรค์ อาชีพนี้หลายคนมองก็คิดว่าเหมือนเขาจะดูถูกแต่ว่าเชอรี่เองไม่ท้อ เพราะตัวเชอรี่เองต้องการที่จะเป็นผู้หญิงเต็มตัวแต่ว่าเชอรี่คือแบบว่ากลัวทางบ้านรู้มากกว่าจนแบบว่าปิดที่บ้านไม่ได้แล้วก็คือยอมพูดความจริงคือบอกกับแม่กับยายสองคนซึ่งเลี้ยงมาก็บอกว่า เนี่ยมาเต้นอาโกโก้แล้วนะไม่ได้เป็นนางโชว์เหมือนเดิมแล้วนะก็คือให้แม่กับยายที่เลี้ยงเราอ่ะรับรู้ ถ้าสมมติเชอรี่พลาดพลั้งหรือเป็นอะไรขึ้นมาก็คือเขาจะได้ทำใจให้เขาทำใจได้ว่าโอเคเชอรี่เลือกเองเชอรี่ไม่มีใครเลือกให้เชอรี่เชอรี่ก้าวที่จะมาเต้นอาโกโก้มาทำงานแบบนี้ซึ่งมันเป็นอาชีพที่เสี่ยงอยู่แล้วแล้วก็ภาพพจน์ไม่ดีอยู่แล้วรู้สึกน้อยใจร้องไห้ก็มี แต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้ขอข้าวเขากิน รักแม่มากถึงแม่ไม่ได้เลี้ยงก็ตาม รักมากก็คืออยากให้เขาสบายเพราะทุกวันนี้เขาก็ลำบาก จะร้องไห้อะไรแบบเนี้ย
วัน ไหนที่คิดถึงบ้านที่สุดนะครับ ก็จะเป็นวันที่ไม่มีตังค์อ่ะ คือพูดง่ายว่าแถวทางบ้านก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ แต่ว่า ทำไมเราต้องมันลำบากขนาดนี้ เราอยู่กรุงเทพพูดง่ายๆว่าเชื่อใจใครไม่ได้ เชื่อใจตัวเองดีกว่า แต่ว่าสิ่งที่ดีมันก็มีหนึ่งมีตังค์แน่นอนที่กรุงเทพหาตังค์ได้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็สูงแต่ถ้าถามว่าอยู่กับกรุงเทพกับบ้านนอกเนี่ยมันต่างกันไหม มันต่างกันมาก เพราะว่าคนเก่งบ้านนอกอะสู้กระจอกในเมืองไม่ได้หรอก เราก็ผ่านมาเยอะแต่บ้านนอกแต่ว่าเข้ามาอยู่ในเมืองเจอกันแบบ คิดว่าตรงนี้ไม่ยืนยาวหรอกเพราะว่าหนึ่งมองไปทางไหนไม่ใช่ญาติพี่น้องเท่านั้น ใครก็ไม่รู้ พี่น้องเรารออยู่ที่บ้าน กี่วันเดือนปีที่ไม่ได้ไปเยี่ยมแม่พอ กี่คืนเวลาโน้ที่แม่พอรอห่วงใย ลายฟ้าลายฝนท่านคงคิดถึงท่านคงคิดถึงรักและห่วงใย พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยสุดจะเอ่ยคำอ้างลูกจากบ้านมาทำงานแสนไกล ยังทุกข์ยังทนเพราะจนจึงไฟ ลูกยังจำได้ว่าเป็นลูกชายชาวนา พ่อจ๋าแม่จ๋าลูกจำคำสอนสวดมนต์ก่อนนอนขอพรภาวนาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในโลกาให้พ่อแม่ข้าสุขกายสบายใจให้ผู้ยากไร้ได้อยู่ดีกินดีให้คนมั่งมีเห็นอกเห็นใจคนไม่มี
พี่อยากเห็นทหารที่ตรงอนุสาวรีย์ชัยอ่ะ เคยได้ยินเหมือนกันที่เขาบอกว่า มีทหารยืนอยู่อะค่ะ แต่คืออยากเห็น ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสูงไหม แล้วก็ถือปืนอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งรถเมล์ผ่านไปทำงานนะคะนั่งรถเมล์ไปทุกผ่านทุกวันทุกวันเขาก็บอกเนี่ยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มันมีอะไรบ้างก็เคยถามเขาเหมือนกันเขาบอกว่ามีทหารยืนอยู่แล้วก็ถือปืนด้วย ก็เลยรู้สึกว่า อยากเห็นแล้วก็ถ้ามีโอกาสอยาก ไปจับดูค่ะอยากไปสัมผัสดูว่าเอ๊ะ เป็นยังไงเป็นอย่างนี้จริงไหมแต่เขาจะให้จับเปล่าไม่ทราบนะคะ <laughs> ลูกเราไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวไหนไกลๆเหมือนคนอื่นเขาแต่อย่างน้อยๆลูกเราก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่วัดมาพามาให้อาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำบุญด้วย
มาทำบุญด้วยบางทีก็คือ
มาทำสังฆทาน
อยากให้เขาไม่ใช่ว่าเป็นลูกของคนมองไม่เห็นแล้วก็จะต้องมองไม่เห็นทุกอย่างไปเหมือนเราอะค่ะคือ ความสุขของลูกก็เหมือนความสุขของเราอะค่ะถึงเราจะไม่เห็นแต่ลูกเห็นเราก็เหมือนกับเราได้เห็นไปด้วยอะค่ะเราก็มีความสุขไปด้วย เราก็นึกภาพเอาไงคะว่า สีที่พี่ชอบพี่มีความสุขพี่ชอบสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จินตนาการเอาว่าสีฟ้ามันคงจะ ท้องฟ้ามันจะ นวลนวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า ใสๆแบบแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกภาพเอาอะค่ะจินตนาการเอาว่า ท้องฟ้ามันคงจะสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลา เย็นเวลาเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นความสุข ที่เราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาแต่เราเห็นได้ด้วยใจเรารู้สึกได้ด้วยใจไงคะคือว่า อยากจะบอกว่า ที่มองไม่เห็นทุกวันนี้ไม่ได้เสียใจนะคะรู้สึกว่ามีความสุขอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ตัดกิเลสได้ทางหนึ่งคือ ตัดการมองเห็นออกไป มันก็สร้างความสุขให้เราได้อย่างมีใครมามองเราแบบไม่พอใจอย่างเงี้ยมองค้อนควับควับควับอย่างเงี้ยเราก็ไม่เห็น เราก็มีความสุขเราก็ไม่ต้องคิดมากใช่ไหมคะ คือสิ่งต่างๆที่จะทำให้เราสนุกได้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสัมผัสได้ด้วยตาอย่างเดียวอะค่ะมันสัมผัสได้ด้วย หู จมูกลิ้นกายสัมผัส คือว่า เราขาดสิ่งหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขอะค่ะคือเราสามารถ มีสิ่งอื่นที่จะทดแทน การมองเห็นได้อะค่ะโดยการที่เรามีครอบครัวที่ดีมีเพื่อนที่ดีมีคนในสังคมที่ดี มีกรุงเทพที่ดีแล้วกันค่ะ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมัน จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอย ส่งคืน เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ ได้เคยบอกแม่ไว้จำได้ เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อ เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแรกรายได้ที่ใจเสาะหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว
เข้ากรุงเทพน่ะ ป้าไม่มีเงินหรอกมีเงินมาประมาณ500 บาท ป้าเข้ามานะ ป้าก็มีเงิน500ไม่รู้มันจะไปตายดาบหน้าไม่รู้เราจะมีเงินที่ไหนมากินข้าวอ่ะ ป้าก็มานะในทีนี้ป้าก็เอ๊ะทำยังไงวะกรุงเทพนี่ดีนะเป็นเมืองที่แบบ มันหลายภาษา หลายผู้คนมากมาย แต่ไม่รู้อ่ะจิตใจคนจะเป็นยังไงเราไม่รู้อ่ะ บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีเนาะ ป้าคิดนะ แต่มันเป็นเมืองที่แบบ หาความรู้ได้เยอะมีประสบการณ์เยอะ กรุงเทพนะ
ในชีวิตพี่นะ เกิดและโตที่กรุงเทพเมื่อก่อนสมัยก่อนตอนเด็กเกลียดกรุงเทพเพราะที่คนที่เกิดในสลัม ในสังคมชีวิตตัวเองนี่ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเจอพ่อแม่ทะเลาะกันตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จบแค่ป.6 มีกินก็มีมั่งไม่มีมั่ง สมัยก่อนลำบากนะต้องหลบซ่อนๆนะในการเป็นกระเทยอ่ะ ไม่กล้าออกมาพบปะผู้คนนะแต่สมัยนี้กรุงเทพน่ารัก เปิดเยอะ เมื่อก่อนก็ต้องแบบ พอตะวันตกก็ต้องแบบว่าค่อยๆออกจากห้องจากบ้านอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้เหรอท้าแดดท้าลมท้าฝนเดิน นี่ <laughs> คือปวดนมกลางห้างเลยนะ กลางห้างเลยวันอาทิตย์ด้วยคนกำลังเยอะเลยแหละผู้ชายมันมองเรามองด้วยสายตาที่น่าเกลียดจริงๆมองเราหัวจดติดแล้วมองแบบ นี่ถอดเสื้อเลย มองพอหรือยังมองอีกไหมแล้วความที่เราแบบ เราไม่เคย เราอายในสิ่งที่เราควรที่จะอายแต่คนทำอย่างนี้เราไม่เคยอายนะคนมองในสายตาว่าดูถูกเราอะไม่ชอบเกลียดจริงๆเกลียด
ไม่เคยเข้ากรุงเทพเพราะกรุงเทพนี่รถเยอะดาราเยอะเว้ยเราชอบดูดาราอะไรโอ้ยดาราเยอะอะไรก็ จะถูกหลอกหรือเปล่าว่าไปลงไปเล่นหนังจากวงทีวีไม่แล้วไปครับไปครับค่าตัวผมไม่เอาพี่พี่เอาไปเลยโอ้โหเล่นเป็นยักษ์เรื่องแรกโอ้โห อยากดูเขาดินแล้วแบงค์บาทเนี่ยแบงค์บาทมันมีรูปที่สภาหรืออะไรที่มันเป็นรูปแบงค์บาทสมัยก่อนต่างหลังแบงค์บาทที่เราเคยใช้นะเคยใช้ไหมแบงค์บาทดูปุ๊บเขาบอกอยู่ในกรุงเทพใกล้กับเขาดินแล้วก็ไปดูอ๋ออันนี้อะไรที่เขาถ่ายลงย่อเล็กๆในแบงค์บาทอ๋อก็ได้เห็นได้รู้จักอยากจะเห็นที่สุดตอนนี้เลยนะ พูดอย่างใจจริงเลยนะ อยากเห็นบ้านเมืองสงบสุข อยากเห็นบ้านเมืองของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองอยากให้ทุกคนมีกินมีอยู่มีใช้ดีๆอยากเห็นคนไทยรักกัน
เขาจะคิดว่าเราอ่ะเหมือนเป็นตัวแทนที่จะส่ง อย่างเขาขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่าเราเป็นตัวแทนที่จะส่งที่ไปบอกพระพรหมได้อย่างเงี้ยค่ะ วัดพระแก้ว พระแก้วมรกตก็ชอบไปวัดพระแก้วอะค่ะ วัดอรุณ
ครั้งสุดท้ายที่ไปและมีความสุขก็คือได้ดั้งเรือที่ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วไปลงที่วัดอรุณ มีความสุขอะวัดอรุณหรือว่าสวยนะ <laughs> มันรู้สึกมันผ่อนคลายนะมันผ่อนคลายมีความสุข ได้นั่งคุยแล้วก็ กินน้ำแล้วก็นั่งคุยที่วัดพาเขาดูเหมือนกับเป็นไกด์คนหนึ่งอะไรทัวร์อะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นมีความสุขที่สุดที่วัดอรุณนะครั้งสุดท้ายที่วัดอรุณมีความสุขมากแล้วก็ไปกับแม่ก็มีความสุขพาแม่ไปด้วย
ศรีชัยบุญถนอม หรือจิ๋วประกาศิษย์70 ไร่ ฆ่าก่อนกราบทูลทีหลังและได้ชื่อว่ายอดคนแดนเถื่อนวิรบุรุษกองขยะก็คือคนนี้ครับผม มือวางระเบิดสมัยปุ๊ระเบิดขวด ผมเอง ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนคือบิ๊กจอร์จ ลูกพี่ผมกรุงเทพไม่ดีเท่าควรเสพลยกพลขึ้นบกแล้วด้วยทหารเสือพระเจ้าตากอะจ๊ะ และจะต้องดีเดย์วันศุกร์ดิบเวลา วันที่ 7 วันที่ 8เราจะเอาตัวคนที่มันดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยานั้นมาลงโทษให้ได้ ใครที่สร้างตัวฉัน ขึ้นมารู้ไว้เถิดว่าสร้างมาเพื่อให้ตรม ใคร นะใครว่าโลกกลมทุกคนล้วนชื่นชมแต่กับฉัน มันเบี้ยว อ่อนให้พอที่ฉันต้องรอต้องคอยดวงตาที่เคยเลื่อนลอยจะใช้สำออยสักที อุ่นวงแขนหากแม้ละมุนดีวาสนา ถ้าฉันมีคงได้ยิ้มสักทีก่อนตาย
ที่เขาตัดสินใจเข้ากรุงเทพครั้งแรกเนี่ยเพราะอย่าง
อยากเป็นนักมวยดังครับอยากเป็นมวยเงินแสนครับผม
เราชกมวยครั้งแรกเนี่ยค่าตัวเท่าไหร่ครับ
30 บาทครับ
30 บาท
ครับ
สักปีแล้วครับเนี่ย
20 ปีครับ
20 ปี
แสนชัยเนี่ย โคตรมวยอ่ะ ถ้าน้ำหนักเท่ากันตัวเท่ากันในโลกนี้ก็ไม่มีใครสู้มันเซียนมวยยอมรับทุกคนเก่งมากเลยเขาเรียกว่าโคตรมวย
ตื่นเต้นว่าเคยเห็นแบบว่าเมืองสี่นะครับเคยอยู่แต่บ้านนอกน้ำปลาสิว่าเห็นสี่แล้วก็ตื่นเต้นผมเห็น ตึกสูงๆเห็นตึกเรียงกันเห็น แบบว่าหมู่บ้านจัดสรรสวยๆเห็นแล้วแบบมัน บ่เคยเห็นนะครับ ผมประทับใจตรงที่ว่าผมมาอยู่ค่ายมวยแล้วผมได้ต่อยมวยแล้วมีคนดูเยอะๆแล้วเราต่อยแล้วได้ตังค์ผมประทับใจตรงนี้ครับตรงนี้ว่าเรามาต่อยแล้วมีคนมาเชียร์เรามาเป็นแฟนคลับเราอย่างเงี้ยครับตามนี้ผมประทับใจที่ว่ามีคนรักเรานะ จากที่บ้านนอกไม่เคยมีใครรู้จักนี่ครับผม ผมได้มาอยู่จุดนี้แล้ว ผมสมความตั้งใจผมละในกรุงเทพ คือผมตั้งใจมาชกมวยเป็นค่าตัวเงินแสนตั้งใจเป็นมวยดังผมสมความตั้งใจแล้ว คนรักจากลา ตอนชะตาของพี่ตกต่ำ กลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อย เขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วสุดลงลองหา โทเป็นไปได้หรือนี่ เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม ความรักจึงลม ยามจมพี่เสื่อมราศี หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง
ดาวล้อมเดือนที่ล้นเปื่อน นภา น้อมบอกผิวบ่อยมา ใจผวาลอยเลื่อน ระทมระไทยระทึกระไทยได้เพื่อน นานมาก นานหลาย ก็ตอนนี้มัน80กว่าเข้ามาตั้งแต่30 33มันไม่กลับแล้วมันไม่มีใครแล้วเขาตายกันหมดแล้วไม่มีใครแล้ว ไม่กลับแล้วตายมันอยู่ตรงเนี้ย ตายตรงไหนก็ช่าง มันตายตรงไหนก็ช่างมันจะไปล้มตายตรงนี้หรือตรงโน้นก็บอกเดี๋ยวตำรวจมันส่งไปเองแหละ ไม่กลัวแล้ว ก็มันทำอะไรไม่ไหวแล้วร้องเพลงมันก็ภูมิใจสนุกด้วย มันก็สนุกด้วยก็หัดร้องเอาเองไม่ได้เป็นอะไร เราไม่ได้เป็นเพลงเป็นอะไรก็หัดร้องเอาอีโน่มาใส่นี่นี่ไปใส่นี่ตีกลองให้มันเข้าจังหวะจากโคนตีฉิงตีฉาบไป
จะเอาอะไรชูนให้ทั้งนั้นโทษเธอทันฉันแทบช็อก เที่ยวโฆษณาว่าฉันกิ๊กก๊อกโทษเธอไม่รักแกล้งลอง เธอไม่รักแกล้งลอง
Rock and roll, baby!
อยู่คนเดียว ไม่มีลูกไม่มีแฟนไม่มีอะไรทั้งสิ้น อยู่คนเดียว ชีวิตต่อสู้มาตั้งแต่อายุ12อยู่คนเดียวบางวันก็เหงาไง บางวันจะทานข้าวทานอะไรบางทีนึกถึงวันนี้กูจะคุยกับใครวะเนี่ย นะไม่มีพี่มีน้องเนี่ยไม่มีลูกมีหลานเหงาเหมือนกันครับ เขาจะเอาที่เขารื้อบ้านผมทิ้งไปแล้ว ผมก็ไม่มีบ้านอยู่แล้ว ตอนนี้ผมก็เลยมาไม่มีบ้านอยู่ก็มาเขียนภาพขายสนามหลวงดีกว่าสนุกดีเนี่ยแม่ค้าน้ำขวดเนี่ยเขาก็อุดหนุนให้น้ำแข็งผมกินมั่งอะไรมั่งผมก็ พออยู่ได้แล้วก็ฝั่งโน้นเขาก็คอยอุดหนุนซื้อบางที ผมไม่มีตังค์ซื้อสีก็ซื้อให้ อย่างเงี้ยครับ คนเรามันมีความสงสารซึ่งกันและกันครับมีความเมตตาซึ่งกันครับ บางคนพ่อขายปลาหมึก แม่ไปช่วยขายเสื่อแต่ลูกก็นอนคนต้นมะขามกัน คุณคิดไหมครับว่ายุงมันกัดขนาดไหน บางครั้งผมมีตังค์ผมต้องซื้อเพราะผมไปห่มให้เด็ก รถชนคนตายเนี่ยตอนนี้ผมออกไปช่วยไปอะไรเลย บางทีไปโรงพยาบาลเนี่ย คนไข้ไม่มีตังค์เลยเงี้ย บางครั้งผมมีผมจ่ายให้ เนี่ยมีคนหนึ่งชัยภูมิ เสร็จแล้วเขาก็ พอเขาฟื้นขึ้นมาผมก็ถามเขาบอกน้อง มากรุงเทพทำไม
คนเนี่ยนะต้องการรสชาติของชีวิตในทุกๆด้านนั่นคือเขามาหารสชาติของชีวิตในกรุงเทพนี่ ไม่ใช่เพราะเงินไม่ใช่เพราะการศึกษาไม่ใช่เพราะกรุงเทพเป็นเมืองใหญ่อย่างเดียวแต่เพราะกรุงเทพเป็นแหล่งรวมรสชาติของชีวิตทุกๆอย่างที่คุณต้องการ
นั่นแหละคือเสน่ห์ของกรุงเทพผู้คน แต่ช่วงนี้ผู้คนอาจจะเครียดหน่อยนะคะแต่ใจเย็นๆ <laughs> แล้วตกสุดท้ายมันก็จะดีขึ้นเองค่ะกรุงเทพมีเสน่ห์มาในตัวจริงรักกรุงเทพค่ะรักกรุงเทพ อยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนกรุงเทพละคุณ
ให้เขาเข้าใจว่ากรุงเทพเมืองสวรรค์แต่อย่าหลงแสงสีเสียง แต่อย่าทำเป็นแบบไอ้พวกแมงไซราคาผ่อนส่งให้กับลูกหลานที่มันไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ฉะนั้นเป็นคนที่ดีของสังคมและอยู่รับใช้ชาติทุกวันนี้นะฮะ ท่านให้อะไรกับสังคมบ้าง ถ้าท่านชีวิตท่านมีแต่ให้แบบสันติรุ่งสว่าง พี่ให้เจ้าหมดแล้วอ่ะเจ้าอ่ะเคยให้พี่บ้างไหม ก็คือสันติรุ่งสว่างอ่ะชีวิตมีแต่ให้ท่านให้ใครหรือยังแล้วท่านจะเอาอะไรมาด้วยเจ้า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 มันสุขจะสนุกที่ไหนเมื่อเจ้ามามือเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไรไปเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา
ขอให้เจริญสุขลูกให้ร่ำให้รวยตลอดไปนะหนูจ๋า ขอให้หนูมีความสุขความเจริญ
จงมีความสุขความเจริญขออย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้ไปไหนขอให้มีแต่ความสุขอย่าให้มีอันตรายขอทั้งปวง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเจอกันเมื่อชาติต้องการครับผม Off see you again to you I like to you tomorrow see you again to you.